สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านก็กลับมาพบกับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ไม่นานมานี้ครับผมได้นำเสนอข่าวว่าทางซูซูกิเตรียมตัวที่จะเปิดรถใหม่นะครับช่วงต้นเดือนหน้า ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้รับชมก็สามารถกดดูที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนได้เลยครับ และหนึ่งในนั้นที่เราคาดการณ์ว่าน่าจะมานั่นก็คือ All New Hayabusa ในวันนี้ทาง Suzuki Global ก็ได้ปล่อยคลิป teaser ออกมาเป็นที่เรียบร้อย ต้องถือได้ว่ามาจริงสักทีนะครับ หลังจากเป็นข่าวลือมานานร่วมๆ 5 ปีเลยทีเดียว ว่าเจ้าพญาเหยี่ยวตัวใหม่นี้จะมากับเครื่องยนต์ที่มาพร้อมระบบอัดอากาศ หรืออาจจะไปใช้เครื่องยนต์ที่มาพร้อมระบบวาล์วแปรผัน แต่จากข้อมูลล่าสุดนั้น คาดว่ามันน่าจะเป็นการใช้เครื่องยนต์ที่ขยายความจุ CC และในคลิป teaser ที่พวกเขาปล่อยออกมานี้ก็จะเผยรายละเอียดให้เห็นทางด้านหน้าตัวรถอยู่แวบหนึ่งครับ แล้วก็โฟกัสไปที่ชุดหน้าจอมาตรวัด โดยมาตรวัดจะเป็นชุดอนาล็อกผสมกับดิจิตอล ทางฝั่งซ้ายจะบอกรอบเครื่องยนต์มี redline อยู่ที่ 11,000 รอบต่อนาที ฝั่งขวาเป็นมาตรวัดความเร็วบอกทั้งหน่วยของไมล์ per hour และก็กิโลเมตร per hour ซึ่งในคลิป teaser นี้ทาง Suzuki ได้เผยให้เห็นถึงสมรรถนะของมันครับว่าทำ top speed นี่น่าจะแตะ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว โดยที่รอบเครื่องนั้นยังเหลืออยู่ราวๆ 1,000 รอบต่อนาที ส่วนหน้าจอตรงกลางก็เป็นหน้าจอสี TFT แบบดิจิตอล มีรายละเอียดในส่วนของ gyro sensor ที่บอกองศาการเอียงของตัวรถ Power Mode Traction Control Lift Control และ Quick Shifter ในคลิปนี้ก็ได้ปิดท้ายว่ามันจะเปิดตัวในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ยังไงก็ต้องมารอติดตามไปพร้อมๆกันครับ ซึ่งเดี๋ยวไว้ทางทีมงานเราจะรีบมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันโดยเร็ว ผมก็ต้องขอฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมท่าน รอติดตามกันไว้ด้วยทั้งในส่วนของ YouTube Channel MotoRival นี้ก็ฝากกด Subscribe แล้วกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ในขณะที่ตัว facebook.com/motorival ฝากเข้าไปกดไลค์และกดติดตามเป็นแบบ Favorite เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆแบบ Real Time วันนี้ผมพล MotoRival ต้องขอลาคุณผู้ชมท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ